ก็สวัสดีนะครับผมคนเดิมคนที่เป็นเหยื่อ วี ทู เค นะครับ ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบหก นะ ก็ต่อจาก อี พี ที่สิบห้า นะครับ ใน อี พี ที่สิบห้าเนี่ยผมอธิบายบางอย่างให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เข้าใจนะ ตื่นรู้ ในสิ่งที่ โดนในสิ่งที่จิตวิทยาจะหลอกเรา ในประสาทวิทยาที่กำลังจะหลอกเรารู้สึกนึกคิดแทนเรา โดยที่มันจะเป็นตัวเราเพราะนั้น อี พี ที่สิบหก การถูกขายความทรมานโฆษณาชวนเชื่อในสิ่งที่เรียกว่า ความเจ็บปวด ความทรมาน มันมีสองแบบก็คือ ไอ้ทุพพลภาพทางร่างกายเราเองเนี่ยความบกพร่องของร่างกายของเราที่เกิดขึ้นจะเป็น ปวดหัวเมื่อย เจ็บเนื้อปุ๊บเจ็บเนื้อเมื่อยตัวอะไรประมาณเนี้ย วี ทู เค เนี่ยจะใช้สิ่งเหล่านี้ ในการ แทรกเข้ามามันจะจิตวิทยาว่าสิ่งเหล่านี้ เกิดจากเกิดจากการกระทำของพวกมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การโฆษณาชวนเชื่อว่ามันสามารถ ทำร้ายเราได้นะ เขาเรียกว่าเป็นใน อี พี เนี้ยผมจะอธิบายเกี่ยวกับการว่าให้ให้ให้รู้ทันนะครับตื่นรู้กับเกี่ยว เกี่ยวกับการถูกหลอกทำร้ายด้วยจิตวิทยานะ อี พี ที่หกการถูกหลอกทำร้ายด้วยจิตวิทยาเป็นยังไงนะ มันมีจริงไหม นะ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นภายใต้ในความบกพร่องของร่างกายเรา นะตั้งแต่ร่างกายแล้วก็ลามไปถึงอะไร ความรู้สึกหรือว่าจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์หุดอารมณ์งอห่อเหี่ยวอารมณ์ซึมเศร้าอารมณ์เศร้าหมองความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ความรู้สึกไม่ดี ความรู้สึกแย่ ทุกเหตุการณ์โดยใช้เหตุการณ์ของ ของเหยื่อ มันเหมือนรู้สึกแทนเรากับเหตุการณ์ของเรา โดยที่เราเนี่ยไม่ได้กลายเป็นบุคคลที่ ไร้ความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่กับเรา ฉะนั้น วิธีการขายการโฆษณา การจิตวิทยาต่างๆเนี่ย มันต้องทำให้เราเข้าใจผิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นคนทำมันทำได้ มีแต่เสียงมันเป็นคลื่นเสียงนะครับอย่าลืม คลื่นเสียงที่ทำให้เราได้ยินมันพูดฟังก์ชันในการ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการที่จะแบบทำให้เรา ได้ยินมันเท่านั้นแต่สิ่งที่เรา จะต้องสัมผัสนะครับสัมผัส เรื่องราวของอะไรความรู้สึกนึกคิดอะไรเนี่ยก็ จะบวกเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเนี่ยเอาตัวมันมาหมกมุ่นอยู่กับอะไรชีวิตของเราประมาณนี้เหมือนวุ่นวายแหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละวัน นะในชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวันเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น รูปแบบในการที่เคลื่อน จะติดตามจะจิตวิทยาก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ เค้าโครงนะครับใน ในจิตวิทยาที่มัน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 จะหลอกกลไกในการจะหลอกเนี่ย จะเหมือนกันหมดเลย จะเหมือนกันทุกคนนะครับเขาเรียกว่ารูปแบบของ อ่าเป็นรูปแบบของจิตวิทยานะครับ การถูกหลอกทำร้ายด้วยจิตวิทยานะทางร่างกายทางจิตใจ ไอ้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นความรู้สึกไม่ดีความรู้สึกโมโหหงุดหงิดความรู้สึกอารมณ์อะไรประมาณนี้เป็นของมันหมดเลย นะครับเป็นของมันหมดเลย เพียงแต่ว่าทำไมถามว่าทำไมเวลามันมันพากมันพูดใส่ร้ายเราเนี่ยทำไมมันพูดแม่นจังวะพูดตรงจังวะ ไม่ตรงก็บ้าแล้วมันมันอาจมัน มันเอาง่าย มันพยมันพยายามหลอกเราว่าสิ่งนั้นเป็นของเราใช่ไหมแต่จริงๆแล้วที่มันพากถูกต้องที่มันใส่ร้ายถูกต้อง มันพากตัวมันเองนะครับมันพากความคิดมันเองอะไรที่มันเคยคิดไว้อะไรที่มันเคยรู้สึกไว้ เดี๋ยวมันจะวนเอากลับมามามาอธิบายเขาเรียกขยายเนื้อหาของคำอธิบายในการที่จะหลอก นะ อ่ะอันที่สองเรามีความรู้สึกหรือคิดแบบที่ควรจะเป็นโดยหลักตรรกะหรือว่าโดยธรรมชาติเนี่ยนะ เรามีความรู้สึกนึกคิดแบบที่ควรจะเป็น นะ แต่ วี ทู เค มีความรู้สึกนึกคิดแบบผิดมนุษย์ ผิดมนุษย์นี่คือหมายความว่า มันต้องการหลอกให้เรามันต้องการหลอกที่จะให้เราเข้าใจผิดกับเนื้อเรื่องเนื้อหาตั้งแต่ความคิดความรู้สึกอารมณ์แม้กระทั่งจินตนาการ ในความคิดเพราะฉะนั้น วี ทู เค เนี่ยมีความรู้สึกหรือคิดแบบผิดมนุษย์มันหวังเพื่อให้เราเนี่ย เป็นแบบมัน ต้องคิดแบบมันต้องรู้สึกแบบมัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วี ทู เค มีความรู้สึกแบบผิดมนุษย์แต่เราเนี่ย เราคือเป้าหมายในกลไก ในห่วงโซ่เนี่ย เราคือเป้าหมายในการที่จะต้องถูกหลอก ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ที่เสียงดัง นะเรามีความรู้สึกว่าจะต้อง ถูกหลอก หรือว่าต้องถูกปลูกฝังแล้วว่าเราเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำมันปลูกฝังให้เราว่าเราเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอดเวลา มันปลูกฝังให้เราเข้าใจว่ามันเนี่ยทำร้ายเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเจอกันทุกวันก็คือ การลวงโลก นะครับ ในวงจรของ วี ทู เค เนี่ย เราคืออะไรเราคือเป้าหมายในการโจมตี มันโจมตี ด้วยอะไรด้วยจิตวิทยาด้วยประสาทวิทยา ด้วยอารมณ์ ด้วยความคิด อุบาทอุบาท มันเป็นเราคือเป้าหมายในการถูกโจมตีเพราะฉะนั้นต้นแบบฉบับ นะครับ ต้นแบบฉบับที่สร้างเนื้อหา หรือว่ารังสรรค์สิ่งเราสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา มันมีจุดกำเนิด มาจากอะไร ก็มาจากมันความคิดก็มาจากมันความรู้สึกก็มาจากมัน มันคือต้นแบบผมเคยบอกไปแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย เรามีความรู้สึกหรือคิดแบบที่ควรจะเป็นโดยธรรมชาติ แต่ วี ทู เค เนี่ยหลังจากที่เราตกเป็น เป็นเป้าหมายเราเราตกเป็นเหยื่อเนี่ย มันพยายามจะครอบงำเราให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำ นะครับเพราะฉะนั้น วี ทู เค มีความรู้สึกนึกคิดแบบผิดมนุษย์ เพราะมันมันต้องออกแบบอยู่ตลอดเวลา ต้องรู้สึกอยู่ตลอดเวลาต้องคิดแทนเราอยู่ตลอดเวลา นะในในเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยแต่จริงๆอ่ะมัน มันไม่มีประโยชน์เลย นะครับเพราะเพราะวงจร ในวงจรของคำว่า ผู้ตกเป็นเหยื่อเนี่ย เราทำตัวให้เป็นเหยื่อก็คือไปคอยตามมันว่าเราเป็นเหยื่อไม่นะครับ เออ คำว่าเหยื่อเขาเรียกว่าเหยื่อทางความรู้สึกเหยื่อทางอารมณ์เหยื่อทางความคิดใครกันล่ะ เราไม่ได้เป็นไปแบบมัน นะเพราะนั้นเนี่ยนะ มันจะต้องเอาตัวเองมัน ถีบตัวมันเอง แล้วก็พยายามตัวมันเองทำร้ายตัวมันเองเข้าไปอีกมันพยายาม ใส่ร้ายตัวมันเองมันพยายามกดดันตัวมันเองมันพยายามรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง เพื่อหวังว่าให้เราจะกดดันเพื่อให้เราเนี่ย เข้าใจให้ได้ กูเข้าใจไปแล้ว ของกูเนี่ยเราจะบอกกับตัวเราเองเลย เราเข้าใจตัวเราเองมากเท่าไหร่นะไม่มีใครมาหลอกได้จิตใจเราก็จะไม่ถูกทรถูกทรมานทางด้านของการโกหกหลอกลวง รู้ทันไปเลย ตื่นรู้ด้วยซ้ำนะ อ่าอันอันที่สาม ที่มันต้องทำแบบเนี้ยมันหวังเพื่อ ที่มันต้องทำแบบนี้มันหวังว่าเราเนี่ยจะต้อง เป็นไปในแบบที่มันต้องการนะมันหวังว่าจะต้องเป็นแบบมัน รู้สึกแบบมันคิดแบบมัน มีอารมณ์แบบมัน นะ กลายเป็นคนอะไรสติแตก นะครับ เราเนี่ยไม่ได้สติแตกแต่ วี ทู เค เนี่ย มันบ่มตัวมันเอง มันเป็นการฝึกจากรูปแบบของมันต้องกดรูปแบบสั่งให้มันต้องทำแบบนั้นกับเรา มันเลยต้องกลายเป็นต้นฉบับการฝึกที่ตัวมัน มันเป็นการฝึกฝนที่ตัวมันในเรื่องของ ในด้านเนี้ยในด้านลบรู้สึกไม่ดีคิดไม่ดี อุบาทเลวอะไรต่างๆในเรื่องของ ต้นฉบับ เราเพียงแค่ว่า เราเป็นเรา มันเป็นเราไม่ได้นะครับไม่มีใครเป็นเราได้ บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชนิดไหนที่ไฮเทคไม่มีใครเป็นเราได้ เราก็คือเรา นะครับ ไม่มีใครมาเปลี่ยนจิตใต้สำนึกเราได้ ไม่มีใครมาเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดของเราได้ถ้าเรารู้ว่านั่นคือของเรา เราต้องรู้ตัวเราก่อนว่าตัวเรา เราต้องรู้ตัวเราเองว่าตัวเราเนี่ยเป็นแบบไหน นะครับ ไม่ให้คนอื่นอย่าไปให้คนอื่นมาอธิบายแบบผิดๆว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ใช่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มันต้องทำแบบเนี้ยมันต้องการหวังว่าเราจะต้องให้ให้เราเป็นแบบมันนะอ่าอันที่สี่ มันพยายามทำร้ายตัวมันเองนะ ขายทุกอย่าง โฆษณาทุกอย่าง คำใส่ร้ายคือคำสารภาพมันเป็นคำเนี้ยไปเอาความหมายใส่ให้ดีไปหาความหมายที่แท้จริงของมันให้ให้ได้นะครับให้ให้ทุกคนเอาไปทำตาม คำที่มันใส่ร้ายคือคำสารภาพทั้งหมดเลยที่ออกจากปากมันมันเหมือนเป็นการพากตัวเองเพราะนั้นที่ผมบอกว่ามันเป็นการโฆษณา ตัวมันประนามตัวมันอธิบายเกี่ยวกับความคิดอธิบายกับเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของตัวมันทั้งหมดไอ้คำอธิบายเนี่ย มันอธิบายถูกหมดแหละไม่ถูกก็บ้าแล้วเพราะอธิบายมันอธิบายตัวมันเอง สิ่งที่ตามมาคือต้องการให้เราเนี่ยหยิบยกของคำอธิบายเหล่านั้นเนี่ย ใส่ร้ายเพื่อให้เราแค่เล็กๆเองแค่ให้เราเข้าใจผิดว่าสิ่งนั้นน่ะ แม่งเป็นเป็นของเรา มันอธิบายตัวมัน ง่ายๆเลย นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย มันพยายามทำร้ายตัวมันเองอยู่ตลอดเวลานะครับขายความทรมาน ขายความทรมานเสร็จเอามาขู่ด้วยเดี๋ยวกูจะทำแบบนั้นกับมึงเดี๋ยวกูจะทำให้มึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวกูจะทำให้มึง ถ้ามึงทำได้จริงเนี่ย ผมเคยบอกกับทุกคนไปแล้ว มึงให้กูขับ ขับรถเนี่ยชนเสาไฟฟ้าเนี่ยไป control ไปเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นก็เอามีดเนี่ยกรีดแขนตัวเอง นะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเอามาจิตวิทยา ไม่ว่าเหตุการณ์ของเราไม่ว่าเรื่องอะไรเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ จากจิตวิทยา เพราะนั้นเนี่ย มันพยายาม หลอกเราอยู่ทุกวินาที ปลูกฝังให้เราเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการกระทำเหล่านี้ นะครับเห็นไหม ตาสว่างกันเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย จุดสูงสุด ในห่วงโซ่เนี่ย ใครกันเล่าที่ตกเป็นเหยื่อ มันพยายาม จิตวิทยาเรา พูดอยู่ตลอดเวลาว่ามึงเป็นเหยื่อกูเป็น วี ทู เค มันจะพูดประมาณเนี้ย กูมาทำร้ายมึง เออมันจะพูดประมาณนี้มันจะให้เราเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำ มึงกระทำตัวมึงเองมันทำตัวเองทั้งหมด รูปแบบที่ถูกหลอกมาตั้งแต่แรก หลอกผู้ใช้อ่ะไม่ได้หลอกปลายทางอย่างเรานะครับผู้หรือว่าผู้ที่ถูกเชื่อมต่อนะครับอันที่ห้า มันย้ำคิดย้ำทำ อันนี้จะเกิดขึ้นแน่นอน ทำซ้ำๆมันวนซ้ำๆพี่อะไรเงี้ยผมเคยเจอคอมเมนต์มา ถ้าใครไปอยู่ไปนานๆมันจะวนจะเรื่องเดิมเรื่องนั้นเรื่องนี้ เกี่ยวกับ วงจรของความคิดมันอะนะครับ มันก็จะย้ำคิดย้ำทำหวังเพื่อจะให้เราเนี่ย เข้าใจผิดอีกเหมือนเดิม อะไรที่เราจับได้มันก็จะเอาขึ้นมานะครับมันก็จะหยิบยกขึ้นมาเพื่อเอามาอะไรเอาจิตวิทยาหลอกใหม่ว่ามึงผิดนะมันจะว่าเราเนี่ย จับมันผิดจับมันไม่ถูกจับมันไม่ได้ เออ ความมั่นใจที่ผมเคยเห็นมานะในประสบการณ์ของ เสียงฝั่งผมที่มัน เล่าหรือทุกวันเนี่ย มันมั่นใจกับสิ่งที่ความผิดพลาดทั้งหมดที่ที่ผมจับได้หมดเลยนะ มันจะกลับมามันจะกลับมามั่นใจอะไรเพื่อให้เราดูว่าอ๋อ อันนี้คือ เราเข้าใจผิดหวังว่าให้เราเข้าใจผิดอีกเหมือนเดิม นะ เอาความผิดพลาดเอากลับมาเล่นมันเอาเอาความผิดพลาดในความคิดของมันย้อนกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเนี้ยทุกคนจะต้องเจอแน่นอนมุมเนี้ยผมให้ทุกคนเก็บเอาไว้เลย มันย้ำคิดย้ำทำหวัง เพื่อจะให้เราเข้าใจผิดใหม่ เข้าใจผิดรอบใหม่แต่ของเดิมสิ่งเดิม นะครับเพราะฉะนั้นน่ะทุกจิตวิทยาที่มันทำให้เรา มองถึงอะไร ข้อสำคัญเลย มองถึงเจตนา อาปากปุ๊บรู้เลยงั้นนะเอาแบบนั้นเลยได้ยินเสียงอะไรก็ทั้ง มันจะพูดเลยว่า คือในนี้มันโกหกกันไม่ได้ แต่หัวมันกำลังคิดจะต้องโกหกเราอยู่ นะครับความรู้สึกมันรู้สึกว่าจะต้องความรู้สึกมันที่เราเห็นเราจะต้องเราเราได้เห็นอะไร จะต้องมั่นใจกับการโกหกทุกอย่างในนี้ผมบอกเลยว่าได้เห็นหมด อ่านคนเนี่ยอ่านข้างนอกยังอ่านยากกว่าอ่านอย่างนี้อีกในนี้อ่านโคตรง่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องอ่านความคิดใครอ่านครับเรา เราไม่ต้องซื้อ <laughs> มันเชื่อมต่อให้เราอ่านตัวมัน เห็นไหมประจักษ์เลยครับนี้ ตาสว่างกันเลย นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในในแต่ละวัน แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าวงจรชีวิตชีวิตประจำวันเราไม่เหมือนกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือน คือ รูปแบบในการที่มันจะต้อง จิตวิทยาเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมพูดมาทุกคนเคยผ่านมาหมดแล้ว หรือผู้คนยังไม่เคยก็ฟังไว้เป็น อ่าเป็นเนื้อหาเป็นกุศโลบายประจำใจเลยว่าคำใส่ร้ายคือคำสารภาพที่พวกมันเนี่ย ทำแบบนี้ นะครับ ลวงโลกตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ตั้งชื่อ วี ทู เค มันถ้าคนเราเนี่ยมันอยากหาเนื้อหาหากอยากหาเรื่องราวถามได้กับ Google วี ทู เค คืออะไร Voice to Skull นะเสียงเจาะกะโหลกนะแค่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 ชื่อแปลนี่ก็น่ากลัวเลยเห็นไหม หลอกตั้งแต่ตั้งแต่ชื่อสโลแกนมาแล้วอ่ะ สโลแกนมันก็คือหลอกแล้วอ่ะเออ คลื่นความถี่ต่ำทำร้ายมนุษย์ทำร้ายยังไง มันทำไม่ได้ นะครับเออเพราะนั้นก็ฝากเท่านี้นะครับ ตื่นรู้รู้ทันไปกับผู้พิทักษ์ความคิดพิษณุคำเดิมเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สิบเจ็ด อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ